ทริปนี้เรามาเที่ยวกันที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ มาพักกันที่จูเลียแคมป์ม่อนเงาะนะ เป็นคาเฟ่เล็กๆอยู่ในสวนบรรยากาศดีมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้เรามาเที่ยวกันที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ เราจะไปนอนบนดอยม่อนเงาะกัน จะไปสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ชมวิวทิวเขากันนะ แต่ว่าระหว่างทางที่เราจะไปดอยม่อนเงาะเนี่ยเรามาแวะดื่มกาแฟกันที่ร้านชื่อว่าแอลลี่คาเฟ่แม่ปิงบิโชค่ะ เป็นคาเฟ่ติดริมน้ำปิง แล้วก็มีน้องๆน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้องช้างแล้วก็น้องหมาค่ะ เดี๋ยวเราไปหากาแฟดื่มกันดีกว่า บรรยากาศด้านในคือเขาร่มรื่นมากเลยค่ะ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติเลยนะ แล้วก็มีมุมให้เราเลือกนั่งหลายมุมเลยค่ะ รวมไปถึงเขามีกิจกรรมไฮไลท์ด้วยก็คือการป้อนอาหารน้องช้างเนาะ แล้วก็ส่วนเมนูเขามีเครื่องดื่มทั้ง coffee แล้วก็ non-coffee เลยค่ะ มีอาหารมีเบเกอรี่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นข้าวปลุกงาค่ะ เขาจะมีนมข้นมาให้เราด้วยนะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอเมริกาโน่พีช ก็นี่จะเป็นโกโก้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งกินแล้วก็ชมวิวกันดีกว่าค่ะ ก่อนเข้าที่พักนะ เรามาแวะกินข้าวกันที่ไร่ชาลุงเดชค่ะ ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีมากๆเลย ฝนใกล้จะตกแล้วค่ะ ที่นี่เขาให้บริการทั้งอาหาร เครื่องดื่ม แล้วก็เบเกอรี่เลย รวมไปถึงมีบ้านพักด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันดีกว่าไป บรรยากาศด้านในเย็นสบายมากๆเลยค่ะ มีที่นั่งทั้งที่เป็นโต๊ะนะ แล้วก็มีตรงระเบียงด้วยค่ะ มองออกไปก็จะเป็นวิวไร่ชาขั้นบันไดค่ะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยวิวภูเขาสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นข้างล่างกัน แล้วก็นี่เป็นเมนูเด็ดๆที่เราสั่งมานะ ก็จะเป็น ไข่เจียวใบชา ส่วนอันนี้เป็น ยำทูน่าใบชาค่ะ น่ากินมากเลย แล้วก็มีเค้กชาเขียว มีชาเขียวร้อนด้วย กินข้าวกันดีกว่า เรามาถึงที่พักของเราคืนนี้แล้วค่ะ เรามาพักกันที่จูเลียแคมป์ม่อนเงาะนะ เป็นที่พักที่เขาบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาแล้วก็สายหมอกเลย เดี๋ยวเราไปเช็คอินแล้วก็ไปดูบ้านพักกันค่ะ และนี่คือบ้านพักของเราค่ะ เป็นบ้านไม้ไผ่จะอยู่โซนด้านล่างนะ ชื่อว่าบ้านสองนางค่ะ เดี๋ยวเรามา home tour กันดีกว่า เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำเลย แล้วก็ด้านโน้นค่ะ ด้านโน้นจะเป็นอ่างอาบน้ำ มองออกไปก็จะเป็นวิวภูเขาสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงห้องพักกันบ้างค่ะ นี่เข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่นอนสองคนสบายเลยนะ แล้วก็นี่เขาจะเตรียมเป็นอุปกรณ์อาบน้ำไว้ให้เราค่ะ เรียบร้อยเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมินิบาร์ค่ะ เขาจะมีเป็นเมนูสามารถสั่งมาทานที่ห้องได้ด้วย เดี๋ยวไปดูที่ระเบียงกันบ้างค่ะ และนี่คือวิวด้านหน้าระเบียงค่ะ เขาบอกว่าที่เนี่ยอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันเลย ขนาดว่าตอนกลางวันเนี่ยไม่มีหมอกนะ เราก็ยังสามารถนั่งเล่นมองวิวทิวเขากันได้เพลินๆเลยค่ะ ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ เรามานั่งกินอาหารกันตรงระเบียงนะ ตรงนี้จะเป็นมุมทานอาหารของที่พักค่ะ ทุกคนจะมารวมกันตรงนี้มากินหมูกระทะด้วยกันนะ แล้วก็ฟังดนตรีสดไปด้วยค่ะ นี่เราจะเป็นหมูกระทะที่เราสั่งมาค่ะ ก็จะมีหมูสามชั้น มีไก่ มีไส้กรอก อันนี้จะเป็นปูอัด แล้วก็มีหมู น่ากินมากๆเลย วันนี้อากาศดีมากๆ ฝนเพิ่งตก แล้วก็มีหมอกด้วยค่ะ มากินกันดีกว่า สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย เราตื่นแต่เช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์พร้อมวิวทะเลหมอกแบบนี้เลยค่ะ เรียกว่าเก็บภาพกดชัตเตอร์กันรัวๆเลยนะ ถือว่าวันนี้ mission complete เนาะ เพราะว่าเราลุ้นว่าจะเจอทะเลหมอกไหมค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพกันเสร็จก็จะกินข้าวเช้ากันแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาอาหารเช้าของเราวันนี้ค่ะ เขาจะใส่เป็นขันโตกมาให้นะ ในนี้ก็จะมีข้าวต้มหมูค่ะ มีไข่ลวก มีผลไม้ด้วย แล้วก็จะมีชุดดริปกาแฟด้วยค่ะ ในนี้ก็จะมีโอวัลติน มีขนมปังเนาะ เดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จเราจะไปดริปกาแฟกันต่อ กินข้าวกันดีกว่าค่ะ เช็คเอาท์กันเรียบร้อยก็มาแวะดื่มกาแฟกันที่คาเฟ่นี่ค่ะ ชื่อว่า Far Away เป็นคาเฟ่เล็กๆ อยู่ในสวนบรรยากาศดีมากๆนะ ดูร่มรื่นเลยค่ะ แล้วก็ใครเป็นสาย slow bar ก็ต้องชอบที่นี่เลยแหละ เดี๋ยวเราไปหากาแฟดื่มกันค่ะ เราเข้ามานั่งด้านในแล้วค่ะ บรรยากาศชิลมากเลยนะ เขาจะมีที่นั่งทางด้านในร้าน แล้วก็มีที่นั่งตรงข้างนอกจะเป็นเก้าอี้แคมปิ้งให้เรานั่งในสวนด้วยค่ะ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มเขาจะมีเมล็ดกาแฟให้เราเลือกหลายตัวเลย มีเครื่องดื่มประเภท non-coffee ด้วย แล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยค่ะ นี่เราสั่งมาเป็นอันนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น dirty แล้วก็อันนี้จะเป็นคาราเมลลาเต้ แล้วก็ขนมก็จะเป็น Danish chocolate ค่ะ น่ากินมาก ก่อนกลับเรามาไหว้พระกันที่วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนหรือว่าวัดบ้านเด่นกันค่ะ ที่นี่เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามอีกที่หนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะ เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมประยุกต์แบบล้านนาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน บรรยากาศด้านในคือสงบร่มรื่นมากๆค่ะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขานะ ไฮไลท์ของวัดก็คือความสวยงามของสถาปัตยกรรมค่ะ ทั้งพระมหาเจดีย์ประจำปีเกิดทั้ง สิบสอง ราศี เจดีย์สีดำที่ตัดด้วยยอดสีทองดูมีมนต์ขลังมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีวิหารที่ถูกออกแบบด้วยสวยงามตระการตามากๆเลย เรียกว่าได้ทำบุญและเก็บภาพสวยๆกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันบ้างค่ะ ได้เวลากลับกันละค่ะทริปนี้เราได้มานอนแคมป์บนยอดดอยสัมผัสทะเลหมอกสวยๆสดชื่นมากๆเลยค่ะ ได้มานั่งจิบกาแฟกับคาเฟ่ feel ธรรมชาตินะ รวมไปถึงได้มาไหว้พระทำบุญกันด้วยค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย